แกงเขียวหวานไก่ใส่ฟักนะครับ กินกับขนมจีนนะครับผม ฟักความหอมนะครับผม ฟักนี้จากชุมชนของสมาชิกชมรมเกษตรอารยวิถีนะครับ ที่ ร่วมโครงการกับเรานะครับ มอบให้มานะครับผมเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับ แล้วก็เราก็มีโอกาสมา ทำอาหารเลี้ยงประชาชนที่จะมาทำบุญใน งานประจำปีของศาลเจ้าแม่ทับนางครั้งนี้ด้วยนะครับผม หอมหวานน่ารับประทานนะครับ ฟักปลอดสารนะครับ ครับ
มืออันนี้ของน้องมันคนไหนไปไหนแล้วไม่รู้
นี่เหรอ
เอออันนี้เราแกงมา
เอาแกงเป็ดของน้าแดงหน่อยครับ นี่แกงเป็ด
มีขนมจีนนะคะมีแกงเขียวหวานกับแกงแดงเอาอะไร แกงเป็ดแกงไก่ของน้องเขาแกงเป็ดนี่ของฉัน ไปยำหมูค่ะ
กินไปแล้วเมื่อกี้ชามนึง ไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อก็ใช้มาแล้ว
สัมพุทธัสสะ นะโมยะ อาตสัมมาปณิทิจเอตัมมังคลมุตตมังบาหุสาจันจะเตปัญจวินโยจะมาดาตมะลิเกเต ละคันตุตุราคาตุอิมัตมิงมงคลจักวาลแปดเทมาเสเนจงมาเป็นละกแพงแก้วสังเกตการมาป้องกันความร้อมราคาตัวนัตตาราชเสมานะเกเตสมันตาสัจโยนันตตหะตามิสันทัตถะตบลิเกเต ตุลาการโล ตุงขับปันตาจเนโตกาพยาปาตาจเนพยาโตกาปันตาจเนโตกาหนโตสัพเพปิมาทิโนเยตาวตาจามเมอิตามันทาโกญญตามันทังตาเปเทวานุมทานุสาปสะ
อร่อยมาก อร่อยมากเลย
พาตัง สุขันโน สมมาหัวโต จตุเย ทังบัมมันจะเตตุมมาทาคีนังมาทาคีนังมาทาคีนังมโน กัมมังมาเน เท